รถบัสคันนี้ชนต้นไม้โดยไม่ได้ตั้งใจ ผู้โดยสารทุกคนในรถจึงต้องลงไปช่วยเข็น แต่ถึงแม้สาวๆจะกดดันแรงแค่ไหน แต่รถบัสก็ยังไม่ขยับเลย คนขับให้กำลังใจทุกคนอยู่นาน อยู่ข้างล่างสาวๆต่างกระชับบั้นท้าย และเกร็งกล้ามเนื้อตูดแม้ว่าคนขับจะโกรธมาก แต่การดุด่าทุกคนก็ไม่มีประโยชน์อะไร เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากบอกทุกคนให้ขึ้นรถไป เดี๋ยวจะจัดการที่เหลือเอง ทันทีที่พวกเธอขึ้นไปนั่ง คนขับก็เริ่มออกแรง แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนเขาก็ยังไม่สามารถผลักรถออกไปได้ คนขับดูสาวคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้า เธอเหยียบคันเร่งไม่เป็นหรือไง เมื่อมองดูสีหน้าหมองคล้ำของอีกฝ่าย เขาก็โกรธมากถึงกับต่อยหน้ารถ มีบางอย่างรู้สึกผิดปกติ พอเขาหันหลังไปมอง ไอ้ที่เคลื่อนตัวอยู่กลางถนนนั่นคืออะไร ปรากฏว่ามันเป็นแมงมุมยักษ์กลายพันธุ์ คนขับรีบเรียกให้สาวๆลงจากรถอย่างรวดเร็ว แต่ละคนต่างถือไม้เบสบอลอยู่ในมือ เตรียมที่จะจัดการไอ้แมงมุมตัวนี้ แต่เมื่อเห็นมันตัวใหญ่กว่าสุนัขอีก ทุกคนต่างหวาดกลัวจนขนหัวลุก จากนั้นก็ตกใจและวิ่งขึ้นไปในรถ มีแค่คนขับกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังอยู่ต่อสู้กับแมงมุม แต่แมงมุมตัวนี้ก็ใช่ย่อย คนขับรอให้มันเข้า